โปรเจกต์ สอง Smart Office Project สำนักงานเกษตรอำเภอ ความเป็นมา ตามที่กรมส่งเสริมการเกษตร มีนโยบายที่จะพัฒนางานเกษตรอำเภอ ให้เป็นช่องทางการเข้าถึงบริการทางด้านการเกษตรอย่างทั่วถึง สะดวก รวดเร็ว สร้างโอกาสการบูรณาการ การทำงานร่วมกับหน่วยงาน และภาคีส่วนที่เกี่ยวข้อง และได้ให้ความสำคัญกับการให้บริการของสำนักงานเกษตรอำเภอ ในลักษณะของศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service หรือสำนักงานเกษตรอำเภอ Smart Office โดยการปรับปรุงสำนักงานเกษตรอำเภอ ให้มีสภาพเหมาะสมต่อการให้บริการเกษตร และประชาชนที่มาติดต่อราชการ และวางรูปแบบสำนักงานที่อำนวยความสะดวกต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ เพื่อรองรับการปฏิบัติงานระบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยจะขยายผลการดำเนินงานสำนักงานเกษตรอำเภอ Smart Office ให้ครอบคลุมทุกจังหวัด ทุกอำเภอทั่วประเทศ การนำแนวคิดการบริหารสำนักงานมาใช้ หนึ่ง สถานที่ ภายในสำนักงานได้จัดจุดไว้สำหรับบริการเกษตรกร เป็นแบบบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิส เพื่อความสะดวกต่อการให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ ให้คำแนะนำ รับฟัง และแก้ไขปัญหา โดยจัดเจ้าหน้าที่ประจำจุดบริการ และส่งต่อให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานนั้นๆ สอง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการเกษตร มี เจ็ด รายการ ซึ่งได้ดำเนินการติดตั้ง และเตรียมความพร้อมอุปกรณ์ ได้แก่ คอมพิวเตอร์ เครื่องอ่านสมาร์ทการ์ด เครื่องอ่านบาร์โค้ด กล้องเว็บคาเมรา พร้อมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่เกษตรกรที่มาขอรับบริการ สาม ระบบงาน เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอ ได้มุ่งเน้นการปฏิบัติงานตามนโยบายของกรมส่งเสริมเกษตรกร โดยยึดการทำงานภายใต้ระบบส่งเสริมการเกษตรมิติใหม่ เอ็ม อาร์ ซี เอฟ ข้อดีของสำนักงานเกษตรอำเภอ หนึ่ง มีการส่งเสริมและประสานถ่ายทอดความรู้ให้คำแนะนำ และวิธีแก้ไขปัญหาให้แก่เกษตรกร สอง มุ่งมั่นที่จะพัฒนาสำนักงาน เพื่อก้าวสู่การเป็นสมาร์ทออฟฟิศที่สมบูรณ์แบบ สาม เกษตรกรสามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชน สมาร์ทการ์ด ในการเข้าถึงบริการ สี่ ระบบคือ หนึ่ง ตรวจสอบข้อมูลเกษตรกร e-check สอง บริการให้กับประชาชน e-service สาม เกษตรกรต้นแบบ เจ้าหน้าที่ต้นแบบ e-contact สี่ ข้อมูลองค์ความรู้ e-knowledge การของการใช้แนวคิดสำนักงานเกษตรอำเภอ ลดการติดต่อแบบตัวต่อตัว Face to Face ระหว่างพนักงาน การใช้ระบบอัตโนมัติในชีวิตประจำวัน ผู้บริหารต้องลงทุนสูง ซึ่งต้องวิเคราะห์ความคุ้มค่า เมื่อเปรียบเทียบการเพิ่มประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานของพนักงานข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนา ต้องมีการตรวจสอบความพร้อมในการใช้งานของอุปกรณ์อยู่เสมอ ต้องมีการประชุมติดตามความคืบหน้า ผลการดำเนินงาน และวางแผนการทำงานประจำสัปดาห์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการทำงาน ต้องมีการถ่ายทอดความรู้ และประสบการณ์ให้แก่เจ้าหน้าที่บรรจุใหม่ แบบพี่สอนน้อง เพื่อให้เข้าใจบทบาทหน้าที่ของนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ต้องสร้างทัศนคติที่ดีต่อการบริการเกษตรกร บริการด้วยใจ เพื่อสร้างความประทับใจให้แก่เกษตรกรที่มาขอรับการบริการ